ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว
บ้านนี้มีคนห่วงใย
สนับสนุนรายการโดย อามินะเอ็นเตอร์ไพรส์แบรนด์เครื่องหอมไทยดังไกลทั่วโลก บริษัท บี บี แพลนจำกัด รับเหมาสร้างบ้านระดับ ห้า ดาว สร้างโรงแรมและอพาร์ตเมนต์ เจ็ดแปดหก ออโต้กรุ๊ป จำหน่ายรถยุโรปมือสอง สภาพดีเยี่ยม ยันนตีโฮเทล โรงแรมฮาลาลใจกลางเมืองหาดใหญ่ นุ่มทุกคำ ฉ่ำทุกชิ้นต้องสินธร ภัตตาคารสินธรศรีนครินทร์ สินธรทุ่งครุ สินธรมีทซัพพลาย ฟริดาเดทแอนนัทผู้นำเข้าอินทผลัมและจัดจำหน่ายผลไม้อบแห้งทุกชนิดจากตะวันออกกลาง อามีนบริการ รับจัดเลี้ยงในวาระต่างๆ โต๊ะจีน บุฟเฟ่จัดได้ตามต้องการ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงรายการบ้านนี้มีคนห่วงใยเป็นรายการที่สานสายใยสื่อสัมพันธ์ระหว่างชาวมือบนกับคนมือล่าง ให้ทั้งสองฝ่ายได้มีโอกาสช่วยเหลือซึ่งกันและกันว่ากันว่าครูผู้สอนเป็นต้นแบบให้กับเยาวชนท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาที่บ้านบุกาอูลูบ้านเลขที่ ห้าสิบหกทับหนึ่ง หมู่ สาม ตำบลตะปอเยาะอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสนะครับบ้านนี้เป็นบ้านครูฮะสามีผู้เสียชีวิตไปเนี่ยเป็นครูสอนตาดิกานะฮะคือคุณอำรันบูละนะฮะซึ่งได้เสียชีวิตในขณะที่ไปไถนาทราบจากภรรยาแจ้งว่าสามีเป็นคนขยันขันแข็งดูแลเอาใจใส่ทั้งภรรยาและบุตรเป็นอย่างดีนะครับได้เป็นผู้ที่แสวงหาปัจจัยยังชีพมาดูแลครอบครัวแต่พี่น้องครับวันหนึ่งสามีนั้นไปไถนาแล้วก็หัวใจวายล้มฟุบไปเสียชีวิตอย่างกระทันหันลูกๆและภรรยาจะอยู่กันอย่างไรภรรยาจะหาปัจจัยยังชีพด้วยวิธีไหนเรื่องราวน่าสนใจครับครอบครัวนี้เมื่อสามีเสียแล้วครูภรรยาจะทำหน้าที่ดูแลลูกได้อย่างไรไปติดตามรับชมกันครับเรื่องราวของครอบครัวบูละเชิญครับ
ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวังแต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้นฉันคือคนพิเศษ
ท่านผู้ชมครับเราเข้ามาภายในบ้านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์เป็นบ้านที่สะอาดสะอ้านแล้วก็บ้านนี้เป็นบ้านครูฮะทั้งสามีภรรยาเนี่ยเป็นครูสอนตาดีกานะครับ เอ่อแน่นอนฮะครูที่ให้ความรู้กับเด็กๆเยาวชนเนี่ยก็จะเป็นต้นแบบของ นักเรียนนะฮะน้องๆนักศึกษาเพราะนั้นทั้ง บุตรแล้วก็ตัวครูเองภายในบ้านสะอาดสะอ้านทีเดียวนะครับ ที่นี่คือ ตำบล
ตะปอเยอะ
อ๋อตะปอเยาะนะยี่งออำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสนะครับ เราจะคุยกับ แม่ของเด็กนะครับก็คือคุณครูฮายาตีเจ๊แมะนะฮะ
เจ๊ะแมง
เจ๊แมงนะที่ ได้สูญเสียสามีเขา อยากจะไล่ให้ครูช่วยเล่า ถึง สามีหน่อยสาเหตุการเสียชีวิตเขาเป็นอะไรเขาทำอะไรในช่วงเวลานั้น
ก็คืออ่าตอนที่ ตอนนั้นก็คือแกเยอะแกไปไถนา ช่วงฤดูที่จะทำนา
อืม ครับ
อ่าทีนี้ ลูกก็มาบอกว่าพ่อล้มที่ในนา
อืม
อ่าแล้วก็ไปดูก็อ่าเขาบอกว่าเสียแล้ว ก็คือไม่เวลาไม่ไม่กี่นาทีเองก็คือตอนที่มาบอกนั่นประมาณจะจะเข้าบ่ายสาม
อืม
อ่าตอนที่ลูกมาบอกก็คือจะเข้าประมาณบ่ายสาม แกก็ไปประมาณสองบ่ายสองกว่าๆ
ครับ
อ่า เสร็จทีนี้ก็ไปดูก็เห็นว่าเสียแล้ว
อืมเสียเลยกระทันหันนะ
เสีย อ่ากระทันหันค่ะเพราะว่าแกล้มในนาเพราะว่ามีน้ำด้วย
อ๋อ ฟุบหน้าลงไป
ไปคนเดียวค่ะ
อืม
แกก็ไปคนเดียวไปไถนาคนเดียว
ไถนาอยู่อืม
ค่ะ
ลูกสามคนสามีเสียชีวิตกระทันหัน
ค่ะ
เรารู้สึกยังไง
ก็ เสียใจแล้วก็เหมือนกับว่าหมดความหวัง เพราะว่า จะเลี้ยงลูกคนเดียวก็คือ รู้สึกว่าอาจจะไม่ไหว
อืม
แต่ว่าณตอนนี้ก็คือ ก็โอเคริสกีที่เขาให้ก็คือพอใช้ พออยู่ได้
อืม
ไม่ถึงกับว่าเหลือก็คือแต่ละเดือนก็คืออยู่ได้
อืม
อ่าบางเดือนก็ถ้าไม่พอก็คือพอก็จะให้ อ่า
คุณครู ทำอาชีพอะไรครับ
สอนตาดิกาค่ะ
สอนที่โรงเรียนอะไร
โรงเรียนตาดิกานูรูอิสานค่ะบูเกาลูหลังบ้านค่ะ
หลังบ้านนี้อืมเงินเดือนเท่าไหร่
สามพันบาทค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบในขณะที่สามียังอยู่ช่วงเวลานั้น กับปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่าง
แตกต่างกันมากค่ะเพราะว่าสามีแกเป็นคนขยัน ทำสวน แล้วก็แล้วแต่เขาจะให้เขาไปรับจ้างต่างๆได้เงินมาก็คือแตกต่างกันมากค่ะ
ครับ
จากที่ มีสามีกับไม่มีสามี
เอ่อ คิดถึงก็ไหมในช่วงเวลาเอ่อเราอาจจะอยู่ใน สภาพที่วิตกกังวลกับการหาปัจจัยยังชีพรายได้มาเลี้ยงดูลูก อนาคตลูกจะเป็นอย่างไรถ้าสามีอยู่เนี่ยเราเราคิด อะไรบ้างลองระบายออกมาพูดให้ฟัง
ก็คิดถึงอนาคตของลูก
อืม
ก็คือ ไม่รู้ว่า ต่อจากนี้ก็คือจะหารายได้จากไหนเพราะว่าตอนนี้ก็คือลูกอาจจะเล็กก็คืออาจจะใช้ จ่าย ไม่เท่าไหร่ก็คือแค่นิดนึงแต่ว่าถ้าโตขึ้น
อืม
ไม่รู้ว่าจะเอาเงินจากไหนแต่ว่า ก็คือตอนนี้ก็คือทำปัจจุบันให้ดีที่สุด
อืม
อนาคตก็ค่อยว่ากันอีกที
หวังอะไรกับลูกๆทั้งสามคนเนี่ย นะว่าอนาคตเขาแน่นอนนะแม่พ่อแม่ทุกคนต่างก็คาดหวังว่าลูกเราคนนี้มีแววจะเป็นอะไรเคยคิด หวังอะไรบ้างคาดหวัง
หวังก็คือ อยากจะให้ลูก เรียน สูงๆ
อืม
แล้วก็อนาคตจะเป็นอะไรก็ค่อยว่ากันอีกที
อืม อินชาอัลลอฮ์ เอ่อนึกถึงสามีเนี่ยในในคำพูดที่เคยพูดคุยกันฝากฝังอะไรกันไว้ในยามที่เขาเอ่อมีคำพูดที่เราจดจำอะไร
ก็สามีก็ แกเป็นคนดี
อืม
ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดี
อืม
อ่าแล้วก็แกก็อยากจะให้ลูกคนนี้อยู่ปอนเนาะ
อืม
เหมือนกับแกเพราะว่าแกก็สอนอัลกุรอานด้วยตอนกลางคืน
ครับ
ค่ะ
เอ่อ ท่านผอ.ฮะในฐานะที่ นำคณะของเราผอ.เสรี เสรีพงษ์คงสานะฮะ ผู้อำนวยการโรงเรียน บูเกะบากงนะฮะที่ ยี่งอแห่งเนี้ยนะฮะ เป็นยังไงครอบครัวนี้อาจารย์ผอ.อาจารย์เห็น การใช้ชีวิตของแม่ของเด็กแล้วก็ ลูกๆเขา
ก็เอาเลยละนะครอบครัวนี้ดูแลลูกเป็นอย่างดีตั้งแต่สมัยที่พ่อก็ยังอยู่
อืม
ในช่วงหลังๆเราถ้ามีทุน
อืม
มีเงินซากัตอะไรก็จะให้
อืม
โรงเรียนก็ปีละครั้งแต่ว่า
ครับ
นะตามเต้าเต้าที่โรงเรียนมีความสามารถ
อืม
ส่วนครอบครัวก็ดูแลกันเป็นเรื่องปกตินะมีถ้าไปโรงเรียนยามเช้าก็มีอาหารให้ทานเที่ยงก็มีอาหารให้ทานอยู่แล้วโดยปกตินะครับ
ครับ
นะคือทางโรงเรียนก็ดูแลเท่าที่ดูแลได้ ด้วย จำกัดเรื่อง เงิน
งบประมาณ
งบประมาณ
ครับ
<laughs> นะครับก็ทำดีแล้วแต่ว่าเด็กสามคนนี้โอเคเรียนอยู่ อยู่ในขั้นดี
ครับคนโตนี่เห็นว่าเรียนดีนะฮะ
อืมจบ สามจุดสาม
สามจุดสาม
ตอนจบป หก
อาบินุดดีน บูละ อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
สิบสี่ปี
สิบสี่ปี รู้ไหมจะอนาคตจะเป็นอะไรรู้ยัง
ตอบได้ยังลูก
อยากอยากเป็นอะไรอยากเป็นอะไร
ฮะ
นะ เล่าให้ฟังได้ไหมตอนตอนไปด
เล่าอะไรสักอย่างอยากจะเป็นอะไร
ูเอ่ออายะ
ที่เราชอบที่เราชอบ
อ่า
คิดว่าถ้าโตขึ้น
ฮะ
ยังนึกไม่ออก
ยังไม่คิด เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมตอนเอ่อใครไปเจอบาบาที่เสียตอนตอนคนนี้ไหม
ไปหมดเลย
อ๋อไปไปดูหมดเลย
ค่ะ
อืมใครมาบอกฮะ
คนแถวนั้น มาบอกค่ะ
ที่เขาอยู่ใกล้กันนะ
อ่า
อ๋อ
ก็คือบ้านที่อยู่ใกล้ๆกับที่นา
อืม
เขาจะไปเขาจะไป
อืม
ไปดูวัวเขา
อืม
แต่ทีนี้ก็ไปเจอ
เป็นที่นาใครฮะ
อะไรนะ
นาที่ไปไถเนี่ยนาใคร
เป็นนาของพ่อ
อ๋อนาของพ่อนะอืม ตกใจไหมช่วงเวลานั้น
ตกใจมาก
อืมตอนนั้นเป็นครูสอนอยู่แล้วหรือยัง
ยังค่ะก็คือมาแทน
ยัง อ๋อหลังจากสามีเสียนะ
ตอนนั้นอาเบสอนอยู่พ่อของเด็กสอนอยู่
เป็นครูแทน
อืม
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นเรื่องราวชีวิตของคุณครู ฮายาตีนะเจ๊แมะที่เจ๊แมงนะที่ได้ เสียสูญเสียสามีซึ่งเป็นครูแล้วก็ได้รับ ขึ้นมาเป็นครูแทนนะ ก็อัลฮัมดุลิลละห์
ฉันถูกรักเหมือนท่านนบีคือวิธีของผู้ยิ่งใหญ่โอ้อัลลอฮ์พระองค์ทรงกำหนดไว้ เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา
สนับสนุนรายการโดย ดาน่ากรุ๊ป ฮัจญ์และอุมเราะห์ตามแบบนบีต้องที่ดาน่ากรุ๊ป คลีนสแควร์ศูนย์บริการมาตรฐานทำความสะอาดรถยนต์ โรงแรมเซนโฮเทลแบงคอกที่พักมาตรฐาน สะดวกสบายใกล้แอร์พอร์ตลิงก์ ว่องไวคอนสตรักชั่นจำหน่ายรับเหมาก่อสร้างตอกเข็มเข็มเจาะทุกชนิด ฟาริดบีฟเรื่องเนื้อไว้ใจเรา ฟาริดาไดรฟู้ดผู้จัดจำหน่ายอินทผลัมและผลไม้อบแห้งทุกชนิด เลแคทเทอริงรับจัดเลี้ยงงานบุฟเฟ่งานสังสรรค์
อายุคงจะเป็นส่วนหนึ่งของนะได้ประสานงานดูแลครอบครัวกำพร้าในเขต สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี้เป็นไงบ้างนุ
ก็จากที่ได้ฟังเรื่องราว ก็เป็นครอบครัวที่มีการศึกษานะคือคุณแม่เนี่ย
ครับ
ก็จบปริญญาตรี
อืม
นะฮะก็เลยมีความคิดที่ว่าโอเคแล้วช่วงที่เสียเสาหลักไปเนี่ยก็อาจจะรู้สึกไม่รู้จะทำไงแต่ด้วยกับเป็นคนที่มีมีหมานด้วยแล้วก็มีการศึกษาที่ได้ได้ได้เรียนรู้มาเนี่ยก็พยายามที่จะสู้ตั้งตัวใหม่
อืม อืม
นะครับก็พยายามจะดูแลลูกๆให้ให้ให้ได้ดีอย่างน้อยๆก็เท่าที่ตัวเองมีความสามารถมีกำลัง
ครับ
ก็คือคือมองเห็นถึงการความสำคัญของการศึกษานะเพราะว่าตัวตัวเองก็ได้ได้เรียนมาก็สูง
อืม ครับ
ก็เลยแต่ที่ได้ยินชื่นชมอีกอย่างหนึ่งถึงแม้ว่าจะลำบากได้เงินเดือนแค่สามพัน
อืม
เธอไม่มีหนี้
อัลฮัมดุลิลละห์
นะครับก็มีครอบครัวหนึ่งที่เราควรจะสนับสนุนเรื่องการศึกษากันนะครับให้กับเด็กๆครับ
ครับ คุณมนตรีสมานนริเป็นอีกคนหนึ่งนะวันนี้ได้ลงพื้นที่มากับพวกเรานะฮะเป็นไงบ้างฮะเห็นได้ฟังการพูดคุยกันแล้ว
ก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งนะครับที่ถูกทดสอบนะครับ แน่นอนครับการเสียเสาหลักเนี่ยเป็นเรื่องหนักใจ เป็นเรื่องภาระหนักที่คุณแม่จะต้องเอ่อดูแลนะฮะเป็นเป็นเสาหลักเองนะฮะโดยเฉพาะลูกๆกำลังอยู่ในวัยเรียนทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายแน่นอนถ้าพี่น้องมีลูกเนี่ยพี่น้องจะรู้เลยว่าสามคนเนี่ยนะฮะใช้จ่ายรายได้ตฎิกาเดือนละสามพันมีกรีดยางบ้างได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ยเฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งไม่ไม่เกินไม่เกินห้าพันบาทสี่พันบาทอะไรอย่างนี้นะฮะถ้าเป็นพี่น้องที่อยู่กรุงเทพเนี่ยคงไม่พอใช้แน่สำหรับลูกสามคนนะครับแต่ที่นี่เขาพยายามเจียดใช้จนไม่มีหนี้นะครับก็อยากจะให้พี่น้องได้ได้ช่วยเหลือนะครับครอบครัวนี้นะครับให้เขาได้รับทุนการศึกษาสำหรับลูกๆเขาเนี่ยนะฮะเพื่อจะได้ความมั่นคงในครอบครัวถ้าเผื่อได้รับการศึกษาจนจบระดับมหาวิทยาลัยนะฮะสูงขึ้นเนี่ยก็สามารถจะมาดูแลครอบครัวได้นะฮะอันนี้เป็นครอบครัวหนึ่งที่อยากให้พี่น้องสนับสนุนเรื่องทุนการศึกษาแล้วก็จะแนะนำคุณแม่นิดนึงในฐานะที่คุณแม่เนี่ยจบระดับปริญญาตรีเนี่ยถ้าเกิดลูกโตอีกหน่อยเนี่ยถ้าเป็นไปได้ว่าจะหางานที่
ครับ
ที่มากกว่าตาดีกา นะเพื่อเพื่อความมั่นคงในครอบครัวนะก็พยายามนิดขอดุอานะครับเพราะว่าเราเรามีการศึกษาแล้วนะฮะในระดับสูงนะฮะหลายๆครอบครัวที่เราไปเยี่ยมเนี่ย นะครับเขาก็ ใช้การศึกษาเขาเนี่ยแหละฮะไปมาดูแล ไปทำงานแล้วก็มาดูแลครอบครัวก็ฝากคุณแม่เรื่องหนึ่งนอกจากที่น้องจะช่วยเรื่องการศึกษาเด็กๆแล้วนะครับ
ครับ
ฉันได้รักจากทุกๆคน คือความรักแห่งศรัทธาชนโอ้อัลลอฮ์พระองค์ผู้ทรงอภัย ฉันได้รักจากท่านนบีคือวิธีของผู้เกรียงไกรโอ้อัลลอฮ์พระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่
และในโอกาสนี้ฮะจะให้ท่านผอ.เสรีพงษ์คงสานะฮะได้มอบทุนการศึกษาที่เราลงมาเยี่ยมเยียนนี้นะฮะท่านผอ.ได้มอบให้คุณแม่ของเด็กนะครับ แล้วคุณมนตรีก็มีกองทุนสกาดมาด้วยนะครับนะได้จะมอบให้ด้วยเชิญฮะ
อืม
เชิญท่านผอ.มอบให้เลยครับเชิญเลยครับ
ครับ โอเค
เก็บภาพนิ่ง
อืม
ครับ อ่าเชิญฮะโอเค
เชิญครับ
แล้วท่านผู้ชมที่รับชมรายการอยู่ท่านสามารถร่วม มอบกองทุนการศึกษากับครอบครัวกำพร้านี้ครอบครัวบูละนะฮะได้ ตรงนี้เนี่ยเป็นครูสอนตาดีกาซึ่งเงินเดือนไม่มากนะ สามพัน บาทนะครับแต่ก็ อัลฮัมดุลิลละห์นะได้อดทนแล้วก็ต่อสู้พยายามที่จะส่งลูกให้ได้รับการศึกษานะสุดท้ายนี้อยากจะให้คุณครูได้กล่าวอะไรหน่อยกับการที่เราได้มาเยี่ยมเยียน แล้วก็นำกองทุนการศึกษามามอบให้กันเชิญครับ
ค่ะ ขอบคุณทางมูลนิธิ ที่มอบที่มาเยี่ยมและก็มามอบทุนการศึกษาให้แก่ลูก ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ก็ยะซากุลลอฮุค็อยรอนขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมบริจาคในกองทุนการศึกษาแก่ลูกกำพร้าวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้ มาเยี่ยมเยียนครอบครัวกำพร้าที่ยี่งอแห่งนี้นะขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตอบแทนสำหรับผู้ที่ต้องการมอบทุนการศึกษาให้กับครอบครัวนี้ท่านสามารถ โอนเงินเข้าสู่บัญชีมูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าแล้วจะแจ้งความจำนงให้กับครอบครัวมูละนี้นะครับเราก็จะได้ดำเนินการตามวัตถุประสงค์ที่ท่านได้แจ้งความจำนงมานะครับลาไปก่อนครับวันนี้ทั้งท่านผอ.เสรีพงษ์และก็พวกเรานะทีมงานมูลที่ศรัทธาชนยะตีมทีวีลาไปก่อนขอดุอาต่ออัลเลาะห์ให้ ลูกๆของ ครอบครัวนี้เนี่ยได้เป็นเด็กดีอยู่ในศาสนาของอัลเลาะห์แล้วก็มีอนาคตที่ดีเพื่อที่จะได้มาต่อยอดดูแลน้องๆแล้วก็ครอบครัวเขาต่อไปลาไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า